จักรยานตอนเช้าออกกำลังกาย ที่ชลบุรี วันนี้เรายังไม่เช็คเอาท์เรายัง ออกกำลังกายกัน ตอนเช้าอากาศสดชื่นมากเพื่อนๆ ฝั่งโน้นเป็น เป็น ท่าเรือหาปลาเนาะ ฝั่งโน้น โอ้ อากาศดีจังเลย เราจะไปเช็คเอาท์ออกแล้ว เราจะกลับบ้านกลับไป กรุงเทพแล้วจ้ะ ก็ปทุมธานีไม่ไกลเนาะ เราก็จะไปเรื่อยๆค่ะวันนี้ลาแล้วชลบุรี บรรยากาศดีมากเพื่อนๆ ปั่นจักรยานได้ปั่นจักรยาน นี่คือจักรยานคู่ใจ จักรยานคู่ใจ บรรยากาศยามเช้าแถวสะพานปลา แถวรีสอร์ทที่เราพัก ชีวิตของการ ชีวิตของชาวประมงออกหาปลากันแล้วจ้ะ เช้ามาก็ออกหากิน ค่ำมาก็พักผ่อน ตอนเช้าก็ออกไปอีก นี่คือวิถีชีวิตของผู้คน ก็ ถ้าเราเป็น คนที่รู้จักเป้าหมาย ในการเกิดมาเนาะ ก็สั่งสมบุญกันเหนียวไว้เนาะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะได้มีเสบียงติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติเนาะ เราไม่ได้ทำมาหากินอย่างเดียว เราต้องมี บุญต้องมีสมบัติติดตัวเราไปหลังจากที่เรา หลับตาลาโลกไปแล้วเนาะ เราก็จะทำมาหากินอย่างเดียวไม่ได้เนาะ เราทำบุญกันเหนียวไว้ค่ะเพื่อนๆ ทำบุญสงเคราะห์โลก ทำบุญ ที่เราพอจะสามารถทำได้เนาะ สะสมเสบียงบุญไป อันนี้ก็ เราจะได้ มีเสบียงติดตัวไปในการ เมื่อเราละสังขารเนาะจ้ะ